สื่อโปรตุเกสเองก็เผยปัญหาปอดรั่วนั้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เดียโก้โชต้าเดินทางด้วยรถยนต์กลับสโมสรก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนะคะขณะที่ลิเวอร์พูลก็ประกาศยกเลิกการใช้เสื้อหมายเลข 20 ไปแล้วเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักเตะผู้นี้ค่ะ
Acabou registrando o carro
ล่าสุด สำนักข่าว CNN โปรตุเกสนะ
ainda em chamas.
คะเปิดเผยข้อมูล
A CNN Portugal apurou que Diogo Jota
เบื้องลึกเบื้อง หลังชี้แจงว่า
seguia de carro até a cidade de Santander.
ปัญหาปอดรั่วเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้โชต้าต้องเดินทางด้วยรถยนต์
Um bar
ก่อนที่เขาและอังเดรซิลวาน้องชายจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตระหว่างเดิน
que jogava no Liverpool da Inglaterra,
ทางในประเทศสเปนค่ะ
só que infelizmente não conseguiu chegar até
สำหรับอาการดังกล่าวแม้จะไม่ รุนแรงแต่ว่า
a esse local.
ทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ได้เต็มที่นะคะแล้วก็แน่นหน้าอกซึ่งโชต้าตัดสินใจเข้าผ่าตัดในช่วงปิดฤดูกาลและแพทย์ผู้ทำการรักษาแนะนำว่าระหว่างพักฟื้นโชต้าไม่ควรที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินเพราะจะส่งผล
Ele ainda tinha voltado para o país.
Professional footballer and to play for the national team, crowds,
ต่อสุขภาพของปอด ทำให้โช ต้าเลือกที่จะเดินทางด้วยรถยนต์ไปกับน้องชายเขาโดย ออกเดินทางจาก
to feel those emotions, to are
โปรตุเกสมุ่งหน้ายังท่าเรือซันตันแดนในประเทศสเปนเพื่อไป
constantly searching for this. I was a kid,
ขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้าม
I wanted to play in the Premier League, another phase, another level, another step, and when that's what they can expect from me.
ฝั่งมายังเกาะ อังกฤษค่ะ แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ เมืองลิเวอร์พูล ให้ทันเข้าแคมป์เก็บ ตัวของสโมสรซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันที่ 7 กรกฎาคม รายงานล่าสุดของโปรตุเกสนะคะระบุว่าพิธีศพของเดียโกโชต้านั้นรวมถึงอังเดรซิลวาน้องชายจะจัดขึ้นที่โบสถ์ในเมืองกอนโดมาบ้านเกิดของเขาในวันเสาร์นี้เวลา 10 นาฬิกาซึ่งตรงกับเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยค่ะ ส่วนสโมสรลิเวอร์พูลต้นสังกัดก็ประกาศยกเลิกการใช้เสื้อหมายเลข 20 อย่างเป็นทางการนะคะเพื่อเป็นเกียรติให้กับเดียโกโชต้าและเพื่อให้นักเตะผู้ล่วงลับอยู่ในความทรงจำของแฟนๆหงส์แดงตลอดไปในฐานะนักเตะคนสุดท้ายที่ได้สวมเสื้อเบอร์ 20 ค่ะ นอกจากนั้นสโมสรก็เปิดเผยช่องทางให้แฟนบอลทั้งอังกฤษและทั่วโลกร่วมเขียนคำไว้อาลัยต่อการจากไปของโชต้าและน้องชายซึ่งจะตั้งอยู่ที่เคาน์เตอร์ reception ฝั่งแอนฟิลด์สแตนนะคะและก็ผ่านช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์ของสโมสรด้วยค่ะ สำหรับหมายเลข 20 บนเสื้อของเขามีความสอดคล้องกับการที่เขาช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ 20 ในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ
It's a moment that I will cherish forever.
โดยโชต้า ย้ายจากวูฟแฮม ตันมาอยู่ลิเวอร์พูลในปี 2020 อีกด้วยค่ะ นี่คือปีที่โชต้าประสบความสำเร็จสูงสุดนะคะหลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลแล้วจากนั้นเขาก็คว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกกับโปรตุเกส เพิ่งจะเข้าพิธีวิวาห์กับรูธคาโดโซภรรยาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะคะซึ่งจัดขึ้นที่เมืองปอร์โตโดยทั้งคู่พบรักกันตั้งแต่อายุ 15 ปีและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีลูกด้วยกัน 3 คนค่ะ เป็นการสูญเสียที่เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนนะคะรู้สึก อึ้งกับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วโชต้าจะต้องอยู่กับลิเวอร์พูลไปจนถึงปี 2027 นะคะเพราะฉะนั้นก็มีข่าวว่าเบี้ยเลี้ยง ค่าเหนื่อยทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนถึง 2027 นั้นจะตกเป็นของภรรยาของเขาค่ะ